กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ โอ้ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นก็คือโรงเรียนแหลมทองวิทยานุสรณ์ค่ะ จากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ไม่สามารถที่จะฝ่าฟันหรือเบียดนะคะตำแหน่งว่าที่แชมป์อันดับ1หรืออันดับ2ได้เลย
โอ้โห คุณจุ๋ยขาจะไปแทรกจะไปเบียดจะไปแซงได้ยังไงล่ะคะ
ค่ะ
ก็อย่างโรงเรียนที่หนึ่งนี่นะคะ โรงเรียนสามัคคีบำรุงจากกรุงเทพนะคะ น้องเต๋านี่นะคะเขามีคะแนนโอ้โห 9.6 เชียว ใช่ไหมคะ
ส่วนบัลลังก์ที่2โรงเรียนเทศบาล4บ้านทุกกลุ่มนี่นะครับ น้องไอก็นำทีมมามีถึง 9.35 โอ้โห
โอ้โห รู้สึกว่ากดดันไหมโรงเรียนที่จะมาแข่งตอนนี้
หนูว่ากดดันนะ อ่ะโรงเรียนที่จะมาแข่งขันอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนวัดสวนส้มจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ กับบทเพลงสาวกาฬสินธุ์ค่ะ
บีม พวกเราอะไปเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการมา สนุกสนุกมากๆเลย
ไม่ชวนมั่งเลยนะ
เราซื้อของจากสมุทรปราการมาฝากเธอด้วยนะ
ขอบใจจ้า
ของฝากระดับโอท็อปของจังหวัดเลยนะ
ใช่ นี่ไงปลาสลิดหอมหอม
หืม หอมจริงๆด้วย
กับกุ้งเหยียด หวานหวาน เธออยากจะลองชิมดูบ้างไหมล่ะ
ของฉันก็จะมีขนมและของจิ๋วสวยงาม
วันนี้ฉันต้องอิ่มมากๆแน่เลย แต่ฉันเห็นส้มเช้ง แต่ฉันเห็นพวกเธอไปเที่ยว แล้วอดนึกถึงส้มเช้งไม่ได้
อ้าว ส้มเช้งเป็นอะไรล่ะ
ก็ส้มเช้งนะสิ อกหักจากหนุ่มอุบลมา
จริงเหรอ
ใช่
งั้นเราเอาของฝากที่ซื้อมาไปเยี่ยมส้มเช้งกัน
หนุ่มอุบลไม่น่าเป็นคนแบบนี้ หน้าตา ก็ดีมาทำอย่างนี้ไม่เอาไหน เห็นสาวอุดรมานอนชอกช้ำระกำใจ มาห้องหำไห้ ช้ำใจเพราะหนุ่มอุบล ห กบ่ฮักหลอกให้เฮาฮักทำไม เว้าสิ เปิดใจ มาสร้างเป็นหายแทบคน สาวกาฬสินธุ์มาขอถามหน่อยหนุ่มเมืองอุบล เป็นจังใด เลือล้น มาหลอกต้มคนบ้านเดียวกัน แห่งคิดแห่งเครียดเครียดแทนหมู่สาวเมืองอุดรห้องให้หายวอนวอนน้ำตาเปียกหมอนทุกวีวาน อกลูกผู้หญิง มันเจ็บมันแค้นแทนกัน หัวใจอ้ายนั้นมันทำด้วยอะไร หลอกเชยชมดมแก้มแดงๆแล้วทิ้งไม่รักความจริง ทิ้งกันง่ายๆใช่ไหม หนุ่มอุบลไหนว่าเป็นคนจริงใจ สาวอุดรเฮาห้องให้ไม่มาปลอบใจเฮาบ้างเลย หนุ่มอุบลไม่น่าเป็นคนอย่างนี้ขอถามอีกทีมาทำอย่างนี้สนุกใช่ไหม เป็นสาวกาฬสินธุ์คนนี้โดนหลอกบางเด้พี่ชายจะเอามีดฟันให้สาใจแค้นจริงให้ตายแค้นหนุ่มอุบล
สาวกาฬสินธุ์แต่มาจากสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรวดีชาติชนะ ชื่อเล่นน้องบีมค่ะ อายุ 12 ปีค่ะ
อ่ะวันนี้น้องบีมีสินค้าโอท็อปเมื่อกี้พี่เห็นแวบๆเห็นนางรำสวยๆของเรา
ของดี มีอะไร ที่บอกเอามาฝากพี่ส้มพี่ส้มเขาโดนอกหัก
ค่ะ อกหัก
นี่ไงนี่ไง
กุ้งหวาน
กุ้งเหยียดกุ้งเหยียด
กุ้งเหยียดค่ะ
กุ้งเหยียด
กุ้งเหยียด
กุ้งคือเหยียดตรงแบบนี้เหรอเคารพธงชาติ
ครับ เขาจะมีที่นี่เท่านั้นนะ
ไม่เป็นแดดเดียวเหรอคะเป็นแดดเดียวเหรอคะหรืออะไรคะ
และอร่อยมาก อันนี้เขาใส่น้ำตาลออกหวานหวานออกหวานหวาน
อยากรู้นะอยากรู้
กุ้งเหยียด อยากรู้รสชาติเป็นยังไงไม่เคยกิน
โอ้วันนี้ก็มีมาฝาก
จริงเหรอคะลูก
อ๋อเอามาฝากด้วย
เอาของมาฝากด้วย
ตายแล้วพี่ส้มมี
โอ้ไม่ใช่
ต
จริง
ไม่เคยกินอ่ะฟ้า
ายแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
อะไรวะ
แบ่งกันแบ่งกัน
อะไรวะดักหน้าเลย
ไม่ได้เลยผู้หญิงคนนี้
แบ่งกันนะคะแบ่งกัน
โอ้ ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาค่ะพี่ฝนโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เอาวางก่อนก็ได้ไหมคุณ
ค่ะ
กอดแน่นเลยอ่ะ
ไม่ไว้ใจใครเลยเนาะแม้กระทั่งครูข้างๆก็ไม่ไว้ใจ
โดยเฉพาะพี่ส้มค่ะ <laughs> ไม่ไว้ใจพี่ส้ม อยู่นี่ก่อนนะ
ค่ะ
วันนี้นะคะได้ยินเสียงร้องของน้องบีมใช่ไหมคะ ชอบจังเลยเสียงเต็มดีค่ะเสียงออกมาชัดเจนแล้วก็หนักแน่นดีด้วยแต่ว่าเรายังต้องมีความหวานที่จะต้องหยอดลงไปนะคะถ้าชัดเจนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะ แข็งไปทั้งเพลงทำให้เพลงเนี่ยขาดความนุ่มนวลไปแล้วก็ มาหลอกต้มคนบ้านเดียวกันคำว่าบ้านเดียวกันคำว่ากันเนี่ย มันเสียงมันต่ำมากทำให้น้องบีมเนี่ยกดเสียงคำว่ากันเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะคะวิธีการฝึกก็คือให้ทำเสียงเหมือนจะร้องไห้แต่ทำให้ต่ำที่สุดทำลงต่ำลงไปเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยเส้นเสียงเราก็จะเคยชินกับการที่ลงเสียงต่ำๆแล้วจะทำให้น้องบีมเนี่ยร้องเพลงเสียงต่ำแล้วชัดเจนด้วยนะคะยังไงพี่ฝนขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
และเคยชิน
ค่ะขอบคุณพี่ฝนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนองค์ประกอบการแสดงนะครับก็คือช่วงต้นน่ะไม่มีละครก็ได้นะครับไม่มีละครก็สื่อสารได้พอมีละครแล้วเนี่ยนอกจากเสียเวลาแล้ว2คือถ้าไม่ชำนาญแล้วก็จะลืมบทอย่างที่เห็นอยู่นะครับก็มีหลุดบทนิดๆหน่อยๆแต่ในเรื่องของการเต้นดีนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนแรกในเทอมนี้ที่เห็นการจัดระเบียบแขนสวยงามนะครับแบบสากลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็คือเผอิญมี2กลุ่มให้ดูอ่ะผมว่านะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปเลยจะเป็นกลุ่มที่เป็นรีวิวสากลหรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นนาฏศิลป์พื้นบ้านคราวนี้พอมีตัวเลือกอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่ากลุ่มที่เป็นนาฏศิลป์พื้นบ้านเนี่ยเข้ากับเสื้อผ้าการร้องเพลงบทเพลงมากกว่านิดเดียวเองแต่นอกนั้นเต้นดีสวยงามดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ร้องก็ดีนะคะแต่อาจจะขาดความนิ่มนวลไปเพราะว่าน้องชัดมากโดยการเต้นฝนชอบใน
เสียงร้อง
part ของ
ที่เป็นพื้นบ้านใช่
ที่เป็นพื้นบ้านน่ารักน่ารักใช้ได้นะคะ
มีใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่คือเด็กมีทักษะเลยแหละถ้าเทียบกับเทอมที่แล้วก็ดีกว่าหลายทีมในเทอมที่แล้วเลย
เรามาลุ้นกันนะครับว่า ตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งนั้นจะมีการสลับสับเปลี่ยนหรือเปล่าอยู่ที่คะแนนในมือผมครับ และโรงเรียนวัดสวนส้มทำคะแนนได้ 8.8 ครับ โอ้โห ยังอยู่ทั้งสองบัลลังก์เลย เป็นโรงเรียนวัดสวนส้มจากสมุทรปราการไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคะแนน
8.8
ได้ไปไม่น้อยเลยนะคะพี่โน้ตขาสูง
ถือว่าสูงนะครับ
สูงม
มากๆ
8.8
าก
เลย
อ่ะน้องบีมค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
มีอะไรจะพูดกับคุณแม่ไหม
แม่ วันนี้บีมทำดีที่สุดแล้วจ้ะ
เก่งแล้วค่ะ ดีแล้วดีมากค่ะ เป็นตัวแทนของโรงเรียน ภูมิใจในตัวลูกค่ะ
ค่ะ
ดีมากคุณแม่
ค่ะ
เป็นที่น่าเสียดายนะคะวันนี้โรงเรียนวัดสวนส้มนะคะไม่ผ่านเข้ารอบไปค่ะแต่น้องๆจากโรงเรียนวัดสวนส้มจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA และจานดำในหน้าแสนมูลค่า 10,000 บาทค่ะ
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
เป็นทุนการศึกษานะคะเชิญน้องๆไปพักผ่อนค่ะ
เชิญเลยลูกเชิญเลยโชคดี ปีหน้ามาใหม่นะ
เราเก่งวันนี้แต่เราซ้อมใหม่ปีหน้าเรามาใหม่ได้เนาะ
น้องเขาก็เพิ่งมาครั้งแรกเขาก็ตื่นเวทีแล้วก็ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับมาอีกไหม
ใช่
สรุปผลการแข่งขันในวันนี้ครับ ที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งยังคงเป็นน้องๆจากโรงเรียนสามัคคีบำรุงจากกรุงเทพด้วยคะแนน 9.6 คะแนน ตามมาในอันดับ 2 ก็ยังคงเป็นน้องๆจากโรงเรียน เทศบาล 4 บ้านชุกกลุ่ม จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยคะแนน 9.35 คะแนนครับ ต้องมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าล่ะครับ ว่าน้องๆโรงเรียนต่อไป จะสามารถทำคะแนนเบียด 2 อันดับแรกได้หรือไม่ ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาชมชิงช้าสวรรค์กันต่อนะครับ